สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ก็เราก็จะไปสรุปผลบอลเมื่อวานก่อนนะครับก็ ให้คู่สูงจีน2ลูกครึ่งครบ3ไปก็กินเต็มนะครับ จบที่สกอร์ 3-2 นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นคู่เกาหลี ก็กินครึ่งแล้วก็กินเต็มนะครับคู่เปิดราคาเขาไหล ไปลูกครึ่งนะครับ แล้วก็สเต็ปเมื่อวานก็แตกไปนะครับ ก็ผลงานค่อนข้างพอใช้ได้นะครับเมื่อวาน แล้วก็ทางเว็บไซต์ thscore นะครับ รับสมัครนักวิเคราะห์เพิ่มนะครับแล้วก็ มีกิจกรรมให้เล่นมากมายเลยนะครับ ทางเว็บไซต์ thscore นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับผมได้ลง ไว้แล้วนะครับในเว็บไซต์ thscore นะครับก็จะเป็น คู่สูง รัสเซียนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็น สูงคู่ไซปรัสนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันก่อนที่ไซปรัสก่อนนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม H นะครับ กลุ่ม H นะครับฟุตบอลโลกโซนยุโรปกลุ่ม H นะครับ ก็มาดูที่ วันนี้นะครับเรทราคาไหล ค่อนข้างให้โครเอเชีย เยอะนะครับเพราะว่า ไหลไปถึงลูกครึ่งเลยนะครับตอนนี้เบี้ยค่อนข้าง น้อยพอสมควรนะครับลูกครึ่ง ก็วันนี้โครเอเชียจัด ชุดเต็มเลยนะครับเพราะว่าเขาอยู่อันดับหนึ่งนะครับ แถมคือโครเอเชียวันนี้ ต้องการแต้มเพื่อขึ้นที่หนึ่งแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ที่หนึ่งอยู่แล้วแต่เขาก็ต้องการนะครับ เพราะว่าที่หนึ่ง ได้เข้ารอบแต่ว่าไม่ต้องเพย์ออฟนะครับอันดับ2ต้องเพย์ออฟนะครับ ส่วนรัสเซียเขาอยู่ที่2นะครับเขาเจอสโลวาเกียนี่คือ งานยากเหมือนกันนะครับ ส่วนโครเอเชียนี่เจอไซปรัสอันดับบ๊วยนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้น่าเชียร์ที่สุดก็คือโครเอเชียสูงนะครับ โครเอเชียลุ้นกินราคาแฮนดิแคป บุกหน้าเดียวแน่นอนแต่หน้าสูงนี่เป็นหน้าที่ลุ้นง่ายที่สุดเพราะว่าไซปรัสก็เล่นในบ้านด้วยนะครับ แถมยัง ต้องเล่นให้คนดูดูด้วยนะครับว่าต้องเล่นเอาใจคนดูนะครับโครเอเชียคงจะเก็บแต้มไปได้ยากนะครับน่าจะเป็นบอลบุกด้วยนะครับวันนี้ไซปรัส ก็ดังนั้นวันนี้ก็อยู่ที่สูง2ลูกครึ่งนะครับคู่โครเอเชีย แล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็นสูงรัสเซียนะครับ กลุ่ม H เหมือนกัน เพราะว่าเขาต้องการแต้มทั้งคู่ คู่นี้นะครับ ฟันธงอยู่ที่สูง 2 นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพราะว่า รัสเซียเขาต้องการแต้มเหมือนกัน สโลวาเกียก็ต้องการแต้มนะครับ น่าจะเป็นบอลบุกเอาสกอร์แน่นอนนะครับ ฝากติดตามผลงานบอลสูงต่ำพาเลยด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ